ชีวิตของคนเรานะคะก็มีทั้งขาขึ้นและก็ขาลงค่ะ แต่พอถึงจังหวะขาลงนั้น การถูกเลิกจ้างงานก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเองนะคะ หรือว่าเครียดในการทำงานเบื่ออยากจะลาออก ตรงนี้เราจะมีวิธีในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านพี่เอ๋กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะคุณออม
ในเรื่องของการเงินค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเราจะถูกเลิกจ้างเมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งบางทีเราเครียดค่ะ
ใช่
อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างอะคะพี่เอ๋
เตรียมห้าเรื่องสำคัญเลยค่ะคุณออม
ห้าเรื่องสำคัญนั้นมีอะไรบ้างคะ เราไปเริ่มกันทีละข้อเลยดีกว่า
ได้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
เราจะต้องเตรียมเงินไว้ก่อนอย่างนี้มันควรจะต้องมีประมาณเท่าไหร่อะคะพี่เอ๋ถึงจะเพียงพอ
ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆสามเท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ถ้าคุณออมใช้เดือนละสองหมื่นควรมีอย่างน้อยสักหกหมื่นแต่ถ้ามีภาระเยอะค่ะ ต้องเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่หรือใครด้วย
ค่ะ
เตรียมไว้สักหกเท่าก็ดีนะคะหกเท่าก็คือประมาณแสนสองเตรียมรอเอาไว้ก่อนเลย
อืมเพราะว่าถ้าช่วงจังหวะหางานเกิดไม่มีเงินใช้อย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างงี้ต้องรีบเก็บตั้งแต่ตอนนี้เลยอะไปดูเงินสำรองฉุกเฉินอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถ้ายังไม่มีอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรด่วนออกไปนะคะหรือถ้าเกิดว่าตัดสินใจไปแล้ว
ค่ะ
ต้องมาดูค่ะว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เราลดได้บ้างให้รีบลดลงเลยเราจะได้มีเงินก้อนนี้ดึงเอาไว้ใช้ได้นานขึ้นนะคะ
อื ม แล้วข้อที่สองล่ะคะพี่เอ๋
ข้อที่สองเป็นในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถ้ามีอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูค่ะว่ามันเพียงพอไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาใช้อะค่ะ อยากจะให้อยู่เอาไว้ใช้ตอนที่เราเกษียณจริงๆ
อืม
แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ต้องเอามาใช้แล้ว มาดูในเรื่องของอายุงาน
ค่ะ
ถ้าอายุงานของเราเนี่ยห้าปีขึ้นไป ตรงนี้สามารถที่จะใช้ใบแนบแยกยื่นได้ ก็จะทำให้เงินที่เราจะได้ออกมาค่ะ ไม่ต้องมารวมกับเงินได้ในปีนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษีเนี่ยก็จะเสียน้อยลง
อืม แสดงว่าถ้าห้าปีขึ้นไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก
ค่ะ
option หนึ่งที่ดียื่นแนบไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะข้อถัดไปข้อที่สามล่ะคะ
ข้อที่สามจะเป็นในเรื่องของกองทุนประกันสังคม ที่เรามีการจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ช่วยเราด้วยนะคะ
ในกรณีที่ถูกเลิกจ้างตรงนี้เราได้ช่วยเท่าไรอะคะพี่เอ
ถูกเลิกจ้าง ช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เนี่ยแคปของเขาเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงสุดต่อเดือนคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ช่วยเราได้นานไม่เกิน หก เดือน
อืมต่อเนื่องไปไม่เกินหกเดือนตามจริง
ต่อเนื่องไปใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราลาออกเองเพราะเราเบื่อจากงานแล้วทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่าก็ช่วยนะ แต่ให้ไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ ก็คือจะได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท สูงสุดก็คือไม่เกิน
อืม
สาม เดือน
ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะพี่เอ๋แล้วถ้าเกิดป่วยเจ็บไข้ระหว่างนั้นนะคะที่ยังไม่มีงาน
ถูกต้อง ก็ถือว่า ก็ยังให้ประกันสังคมบอกว่าก็ยังใจดีช่วงนี้เขาก็ยังให้เลยอีก สาม เดือนนะ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ใช้สิทธิประกันสังคมได้อีก
ค่ะ อืมก็ต้องไปตรวจกันว่าเรามีสิทธิประกันสังคมในเรื่องนี้หรือเปล่าเนาะในแต่ละที่การทำงานก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็อย่าลืมใช้สิทธิ์แล้วข้อที่สี่ล่ะคะ
ข้อที่สี่ต้องมาดูค่ะว่าบางคนเนี่ยลืม มาดูว่าเอ๊ะเรามีในเรื่องของวันลาสวัสดิการของเราเองเวลาพักผ่อนสมมติว่าเราได้ปีละสิบสองวัน
อืม อืม
ปรากฏว่าใช้ไปหมดแล้วสิบสองวันนะคะคุณออมแล้วก็มาดูอ้าวเงินเดือนก้อนสุดท้ายทำไมฉันได้ไม่เต็มเดือน
ค่ะ อ๋อ ถูกหัก
ถูกหักค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็มาดูค่ะถ้าเราอยู่แค่สี่เดือนมันก็ลาได้แค่สี่วันถูกไหมคะแต่ใช้ไปแล้วสิบสองวันเท่ากับว่าแปดวันที่ใช้ไปก็ถูกหักไปด้วย
อืมค่ะ เพราะคนส่วนมากมักจะคิดว่าฉันมีวันลา สิบสอง วันแต่ลืมคิดไปว่าการทำงานมันไม่ได้ครบทั้งปี
ใช่ใช้เต็ม
สิบสองวันนั้นมันสำหรับ
ถูกต้อง
สิบสองเดือน
ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ก็ต้องมาคำนวณดูตรงนี้ดีๆ
ใช่
นะคะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะพี่เอ๋
ข้อสุดท้ายเราทำงานมาทั้งทีใช่ไหมคะอย่าลืมขอในเรื่องของหนังสือรับรองค่ะ
อืม เอาไปทำอะไรอะคะ
ก็จะบ่งบอกค่ะว่าเราทำงานที่บริษัทอะไรนะคะรายได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าตำแหน่งงานปัจจุบันเป็นยังไงตรงนี้ก็จะได้เป็นเหมือนกับเป็นเอกสารเบิกทางในอนาคตถ้าเราต้องการที่จะไปทำงานที่ใหม่
อื ม ค่ะ อ๋อ มันก็เหมือนว่าทำให้เรา เขารู้ว่าเราทำงานมาเท่าไร มีฐานเงินเดือนเท่าไรมีประสบ่การณ์งานมาทางด้านไหนบ้าง
ใช ถูกต้องใช่ค่ะ
ทำให้การยื่น resume มันครบถ้วนมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะมันเป็นใบหนึ่งที่เหมือนกับบอกประสบการณ์การทำงานของเรานะคะ
อืม ค่ะอยากให้พี่เอกทิ้งท้ายฝากให้กับท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจที่จะต้องอยากจะลาออก
ค่ะ
หรือว่ามีการที่จะต้องหยุดพักหรือทำอะไรไปอย่างเงี้ย พี่เอกอยากจะทิ้งท้ายอะไรไว้ให้กับนักลงทุนบ้าง
อยากจะทิ้งเอาไว้ตรงที่อย่าเลือกงานนะคะอย่าอย่าเห็นว่าบางทีเนี่ยมีคนที่เสนองานมาให้เรานะคะเราต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสเป็น option หนึ่งนะคะเราก็ลองทำได้อย่าไปเลือกงานหรืออย่าไปเกลียดงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีเวลาว่างก็อย่าลืมไปขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าวิวัฒนาการหรืออะไรเนี่ยทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเราต้องตามโลกให้ทันด้วย
ค่ะ อืม เราต้องอย่าหยุดที่จะพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่อย่าหยุดเรียนรู้ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับโลกยุคนี้
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณพี่เอมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ก่อนที่จะคิดลาออกนะคะ เพื่อไปหางานใหม่ หรือว่าถ้ากรณีถูกเลิกจ้าง อย่าลืมค่ะ เตรียมความพร้อมให้พร้อมกับ ห้า ข้อที่พี่เอฝากไว้ค่ะ